อัปเดตวันนี้วันเสาร์ที่ 13 นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านขนมปังนางฟ้ากาแฟนมสดน้องเรเดียนะครับ วันนี้วันเสาร์น้องเรเดียได้มาช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของนะครับ ที่ตลาดปฐมมงคล
ตักใส่
นี่นมสดนะครับ ท่านใดอยากทานก็เชิญได้นะครับ อยู่ที่ตลาดปฐมมงคลนะครับ ขายทุกวันนะครับ นี่เป็นไส้ขนมปังนะครับ วันนี้มีพริกเผาหมูหยองสังขยาใบเตย แล้วก็สตรอเบอรี่มะพร้าวอ่อน แล้วก็ นมเนยนะครับ เดี๋ยวมาดูน้องเรเดียชงกาแฟให้ลูกค้านะครับ วันนี้ น่าจะช่วยทั้งวัน ใช่ป่ะลูก พยักคอ
มาแต่เช้า
<laughs> มาแต่เช้าเลยวันนี้
ให้คุณพ่อฝึกพูดบ้าง
น้อง
ตอนนี้ให้คุณพ่อฝึกพูดนะคะ
ตอนนี้ให้คุณพ่อฝึกพูด คุณพ่อพูดไม่ได้ คุณพ่อเป็นคนใต้ พูดแล้วลิ้นมันพันกันออกทองแดง แรงไม่ชัด แรงกลางไม่ชัด ให้น้องเรนเดียแรงใช่ป่ะลูก <laughs> เอาพูดดิลูก
ให้คุณพ่อพูดค่ะ
เอาเวลาก็ถ่ายเห็นเปล่า เวลาก็
ถ่ายแก้ว
ถ่ายเห็นเปล่าเขาถ่ายเขาพูดน้ำไหลไฟดับเลยพูดไม่ทันเลยปุ๊บปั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 ๊บ ไอเวลาพ่อถ่ายพ่อไม่มีอะไรจะพูดเลยนะ พูดนี่กำลังน้องเรเดียกำลังเทกาแฟ นะครับ เป็นกาแฟอะไรลูก
น้ำเขียวแก้วใหญ่ลูกเขียวโซดา
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่นะครับ หอมหวานอร่อยนะครับ หอมจริงๆหวาน
เขียวเขียวเนี่ย
เขียวโซดา
อันนี้เขียวๆนี่เป็น ใบเตยนะครับ ใบเตย เอามานี่เลยลูกเอามานี่เลย เดี๋ยวพ่อไปส่ง
แม่ว่าแม่ทำดีกว่า
แม่กินปลาต้องโก
เขียวโซดา
เอาอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันทำให้ลูกทำวันนี้วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์ ไม่ได้ทำหลายวันแล้วไม่ได้ชงหลายวันแล้ว นี่เป็นเขียวโซดานะครับ
แก้วโอ่งลงมาเลย
น้ำเขียวโซดา จะปิดหม้อนมก่อน ร้านเล็กๆนะครับร้านไม่ใหญ่ ขายอยู่ที่ตลาดปฐมมงคลนะครับ ท่านใดที่อยากทานก็เชิญได้นะครับ ขายทุกวันนะครับ รับรองอร่อยครับ ท่านใดที่มาตลาดปฐมมงคลแล้วซื้อผักเสร็จแล้วก็อย่าลืมแวะร้านขนมปังนางฟ้ากาแฟนมสดน้องเรนเดียร์ด้วยนะครับอันนี้เป็นอะไรลูก
เขียวโซดา
เขียวโซดา น้ำเขียวโซดานะครับ ซ่า ซ่าแน่นอน วันนี้น้องเรนเดียร์น่าจะช่วยทั้งวันแหละเพราะเป็นวันเสาร์ไม่ได้ไปโรงเรียน เสร็จเรียบร้อย อ้าว บ๊ายบายก่อนเดี๋ยวพ่อไป เสิร์ฟให้ลูกค้าก่อน อย่าลืมนะครับท่านใดที่อยากทานก็เชิญได้นะครับ น้องเดียขายที่ไหนแล้วบอกลูกค้าหน่อย
ตลาดปฐมมงคลจังหวัดนครปฐมฝั่งผักค่ะ
ใครโทรใครมาไม่เจอก็โทรหาได้นะที่เบอร์อะไรลูก
0636238559 ค่ะ แล้วก็ 0810115267 ค่ะ
ครับเชิญได้นะครับร้านขนมปังนางฟ้ากาแฟนมสดน้องเรนเดียยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ